Snäll och fin. สวัสดีค่ะ นี่มีชัยนานะคะชัยนามาสวัสดีด้วย แล้วก็เด็กๆนะคะแมนวิลีน่าก็อยู่นี่ค่ะ มารับชัยนาแล้วก็พาชัยนามาทำภารกิจนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ยามเช้าทางสวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Arazi baba.
เดี๋ยวนะคะ ไปทางอื่นก่อนว่าเด็กหน่อยมานำแม่มินมา vänta här เด็กๆคนอื่นเข้ามาเล่นด้วย เดี๋ยวพาชัยนามาตรงนี้นะคะ Kom ชัยนา vi vänta här. ให้เด็กเขาเล่นกันทางนู้นนะคะถ้ามีเด็กคนอื่นมาเล่นด้วยนะคะ เอ้ยชัยนา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อนันต์สวัสดีค่ะ พี่ดารุณี สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อุ้ยเดี๋ยวแม่ต่ายนั่งตรงนี้ก่อนบ่ได้เอาขากล่องอหย่างมานำพี่น้อง พาชัยนามาทำภารกิจ เลี้ยงชัยนาค่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งให้ชัยนา <laughs> ชัยนาอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยชัยนา kom kom ชัยนา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะชัยนา and say hey ท่านผู้ชมไหมชัยนา kom sit Komมา sit sit โอ้แม่ต่ายบอกให้นางลง โอ้เก่งมากเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Snäll แม่ต่ายต้องพูดกับชัยนาตลอดนะคะ เพราะว่ามีสุนัขตัวเดินไปเดินมาทางนี้นำค่ะ สวัสดีนะคะ เฮ้ยชัยนาชัยนาพาเด็กๆเข้ามาเล่นนะคะ ที่สนามแล้วก็พาชัยนาออกมาข้างนอกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเฮ้ยชัยนาเนี่ยท่านผู้ชมหน่อยลูก เห็นท่านผู้ชมไหม เห็นท่านผู้ชมไหม <laughs> โอ้ย <laughs> เลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงทั้งเด็กๆเลี้ยงทั้งชัยนานะคะ ครับ ท่านผู้ชมนะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ Titta. พี่ดารุณีบอกว่าหนูน่ารักนะไชน่าเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณ อย่างเนาะ พี่อนันต์ อยากไปสวีเดน มาค่ะ บรรยากาศกำลังดี แต่ก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ ทางสวีเดน Hej Lina, kan kom den här sidan. ลีน่ามาแล้ว แฮ่ลูก ลีน่าอยู่นี่นะคะ Ja, snäll, snäll, snäll. ต้องมีสายอันนี้ไปนำค่ะ เพราะว่ามีคนเยอะค่ะพี่น้องค่ะ คนเขาย่างไปย่างมาเนาะค่ะเนาะ ถ่ายได้ให้เบิ่งแป๊บเดียวนั่นค่ะพี่น้อง เพราะเดี๋ยวไชน่าจะวิ่งไปทางอื่นเนาะค่ะเนาะ อ๋อ แล้วก็คนก็จูงสุนงสุนัขมาทางพี้ พามาทำภารกิจ ชิงช่องอันนั้นอันนี้เนาะค่ะ จ้า Hej China, titta. Titta. Hej Lina. เฮ้ยท่านผู้ชม Hej แมนวิน โอเค เด็กๆ มาแล้ว Hej แมนวิน ท่านผู้ชม แล้วก็แม่ให้
Jag tränade länge.
สวัสดีครับท่านผู้ชม
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่ดารุณี ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่อนันต์นะคะ โอ้ย พาเด็กๆ เลี้ยงไชน่านะคะ ไชน่าแสนรู้ของครอบครัว
China.
China fin, fin, <laughs> fin. Snäll och fin. Fin, China fin.
China, tass. Tass, China, tass.
Fin, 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 fin.
China, tass.
อันผู้อื่นเขาก็พาน้องหมาไปข้างนอกนำกัน
China.
โอ้ย ต้องพาเด็กน้อยไปทางอื่นก่อนพี่น้อง คนเริ่มมาเยอะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ Ska vi gå den här sidan ไหนลูก ไปด้านนี้ไหม แน่ แน่
För jag ska göra min video av rock.
จ้า โอเค Kom ใจนะ ใจนะ kom ปะ ใจนะ เอามาแม่มาแม่อีหละใจนะ kom ไปโอ้ย ไป เด็กน้อยไปละอ่ะ แม่พาขึ้นผู้แบบนี้ เอาสับเข้ามาใช่นะอึบอึบใช่นะอึบอึบ <laughs> พาใช่นาขึ้นผู้ <laughs> พาใช่นาออกกำลังกายนะคะใช่นาจะมีเพื่อนนะคะ จะได้มีเพื่อนมาทำ activity อะไรอย่างเงี้ยให้ใช้หน้าออกกำลังกายนะคะ ไม่งั้นใช้หน้าเขาจะเหงา กว่าเจ้าของเขาสิมาอย่างจังซี่เนาะค่ะแม่ตายก็ช่วยเลี้ยงค่ะ ช่วยเลี้ยงช่วยดูแลเพราะเราก็ <laughs>